ล่องเรือหากระสือ สองคนพ่อลูก อ่ำและโต้ง ที่มีอาชีพออกเรือหาปลายามค่ำคืน ในแม่น้ำสายหนึ่งที่มีความยาวของแม่น้ำสายนี้เกือบร้อยกิโลเมตร ในขณะที่เขาทั้งสองคนกำลังสาละวนอยู่กับการตัดเตรียมอุปกรณ์ในการจับปลาออกมา เพื่อที่จะเหวี่ยงแหออกไปยังเป้าหมาย นั่นก็คือหมู่ปลาที่พากันเวียนว่ายอยู่ในแม่น้ำ เหตุผลที่พวกเขาชอบมาจับปลากันในตอนกลางคืน คือ ปลาจะชุมและจะออกมาเล่นแสงไฟของดวงจันทร์ หรือแสงไฟที่พวกเขาทั้งสองคนพากันส่องเพื่อล่อปลา ฉับพลัน โต้ผู้เป็นลูกชายก็เหลือบไปเห็นดวงไฟแวบๆอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ พ่อ พ่อ นั่นแสงไฟอะไรน่ะ ดูไม่เหมือนกับแสงไฟฉายเลย ไหนวะ อ่ำผู้เป็นพ่อหันไปตามที่ลูกชายชี้ให้ดู แล้วผัน เขาก็เห็นเป็นแสงไฟจริงๆ แต่จะออกเป็นดวงกลมๆ และไม่ได้หยุดอยู่กับที่ด้วย เหมือนมันลอยไปมาอยู่เรื่อยไป เออว่ะ ดวงไฟอะไรวะ น่าจะเป็นคนมาส่องกบแหละ อย่าไปสนใจเลย ผู้เป็นพ่อพูดตัดกับลูกชายไป เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นดวงไฟอะไรเหมือนกัน จนกระทั่งคืนถัดไป โต้ก็เห็นอีก คราวนี้เขาอยากรู้ว่าดวงไฟที่ว่านั้นเป็นดวงไฟอะไรกันแน่ เขาจึงตัดสินใจ พายเรือไปแอบซุ่มดูอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ คือนั่นเอง ที่เขาได้เห็นดวงไฟที่ล่องลอยมาจากในป่าลึก แล้วมาหยุดอยู่ที่ริมแม่น้ำ โต้งที่แอบอยู่หลังต้นไม้ค่อยๆย่องเข้าไปดูใกล้ๆ จนเผลอเหยียบเข้ากับกิ่งไม้ และสิ่งที่โต้งกำลัง จับตามองอยู่ก็หันควักมาทันที พร้อมกับกบหรือเขียดที่คาอยู่ที่ปาก และสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่นั้น แท้ที่จริงแล้วคือ ผีกระสือนั่นเอง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผีกระสือ เขาเห็นใบหน้าของผีกระสือสาวชัดเจน เพราะเป็นใบหน้าของหญิงสาวที่มีแต่หัวกับเครื่องในห้อยตรงเตง โต้งตกใจ จนรีบวิ่งไปที่เรือและรีบพายกลับทันที พอถึงอีกฝั่ง โต้งก็รีบบอกกับพ่อของเขาว่า พ่อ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 ผีกระสือพ่อ ผมเห็นผีกระสือกำลังกินกบกับเขียดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอีกฝั่งนะพ่อ เรารีบกลับกันเถอะ จริงเหรอวะ เอ็งเจอผีกระสือจริงหรือวะ จะจะจะจริงสิพ่อ ฉันเห็นมากับตาเลยมันน่ากลัวน่าสยองมากนั่นนั่นนั่นไงพ่อมันกำลังลอยกลับเข้าไปในป่าแล้ว เออว่ะจริงด้วยไปไปคืนนี้ดูท่าฤกษ์จะไม่ดีเสียแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองคนพ่อลูกก็พากันหวาดกลัวจนไม่กล้าออกมาหาปลาตอนกลางคืน และหันไปทำอาชีพอื่นแทน นั่นก็คือ อาชีพค้าขายของป่าแทน โดยกลางวัน พวกเขาทั้งสองคนจะพากันเข้าป่าไปหาของมาขาย ซึ่งก็พออยู่กันได้ แต่มันจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับอาชีพหาปลาไปขาย พอผ่านไปสักพัก พอจะลืมเรื่องผีกระสือไปได้ ทั้งสองคนพ่อลูกก็กลับมาออกหาปลาในตอนกลางคืนกันอีก คราวนี้ ขากลับ เขาทั้งสองคนบังเอิญไปเห็น ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านและพรรคพวกกำลังไปปล้นและฆ่าเจ้าของบ้าน ที่ปลูกอยู่ริมแม่น้ำอยู่โดดเดี่ยวอยู่หลังหนึ่ง เมื่อลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าโต้กับพ่อเห็นพวกมัน พวกมันก็ตามไปปิดปากทั้งสองคน และด้วยความที่อ่ำพ่อของโต้งที่ค่อนข้างมีอายุเยอะแล้ว จึงไม่สะดวกในการวิ่งหนีพวกโจรชั่วนั้นสักเท่าไหร่ ไม่นาน อ่ำก็ถูกพวกมันไล่ทันและฆ่าตาย ก่อนตาย อ่ำได้บอกให้ลูกชายหนีไปไม่ต้องเป็นห่วงตน โต้ง หนีไปลูกไม่ต้องห่วงพ่อ โธ่พ่อ โต้ต้องทนดูพวกโจรชั่วมันฆ่าพ่อของเขาต่อหน้าต่อตา โดยที่เขาช่วยอะไรไม่ได้เลย เมื่อเห็นว่าพวกมันมากันจวนตัวแล้ว โต้งก็ได้ออกวิ่งหนีไปทางป่าที่ลึกเข้าไป แต่วิ่งได้ไม่นาน พวกนั้นก็ตามมาจนถึง ไอ้โต้ง มึงอย่าหนีให้เหนื่อยเลย ยังไงมึงก็หนีพวกกูไม่ได้หรอก มึงฆ่าพ่อกูทำไมไอ้พวกสารเลว ก็มึงกับพ่อของมึงดันล้นหาที่เอง ดันมาเห็นความรักของกู ดีเหมือนกัน กูจะได้หาแพะเป็นโจรปล้นฆ่าแทนพวกกู แต่ยังไม่ทันที่พวกโจรชั่วพวกนั้นจะทันได้ฆ่าโต้ง จู่ๆผีกระสือก็ตรงเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกมัน ปะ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 ผีกระสือ ลูกพี่นั่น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 ผีกระสือ กูจะฆ่าพวกมึงทุกคน พวกมึงทุกคนต้องตาย และพวกมันทุกคน ก็พากันวิ่งหนีผีกระสือกันกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง เมื่อพวกนั้นพากันวิ่งหนีกันไปหมดแล้ว กระสือสาวก็กลับมาหาโต้ง ที่ขณะนั้นกำลังร้องไห้เสียใจ ที่พ่อของเขาถูกฆ่าตาย เมื่อกระสือสาวลอยกลับมาหาโต้ง โต้งก็รู้สึกขอบคุณที่กระสือสาวได้ช่วยชีวิตของเขาไว้ เธอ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  ฉันขอบใจเธอมากปะปะผีกระสือ ที่ได้ช่วยชีวิตฉันไว้แต่แต่ยังไงเธอก็เป็นกระสือ เธอจะทำร้ายฉันไหม แต่กระสือสาวก็ส่ายหน้า และบอกให้เขารีบหนีไปก่อนที่พวกนั้นจะตามมาเจออีกครั้ง คราวนี้เธอคงช่วยเขาไว้ไม่ได้ รีบหนีไปก่อนที่พวกมันจะตามมาทัน ฉันช่วยคุณได้แค่นี้ แล้วกระสือสาวก็ทำท่าจะลอยจากไป แต่โต้ก็ได้เรียกเอาไว้และถามว่าเธอชื่ออะไร เดี๋ยวก่อน เธอชื่ออะไรบอกฉันได้ไหม ก่อนที่กระสือสาวตนนั้นจะหันกลับมาและพูดช้าๆว่า อย่ารู้จักฉันเลย แล้วกระสือตนนั้นก็ลอยหายไป พอรุ่งเช้า ข่าวที่โต้งกับพ่อเป็นโจรปล้นและฆ่าเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่ถูกปลูกไว้อยู่ริมแม่น้ำเพียงลำพังหลังหนึ่ง โดยที่มีลูกชายของผู้ใหญ่บ้านกับพรรคพวกมาเห็นเข้า และได้ต่อสู้กับคนร้ายจนฝ่ายคนร้ายเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำถูกฆ่าตาย เหลือแต่โต้งลูกชายที่หนีรอดไปได้ แต่ตอนนี้ ทางการได้ออกล่าตัวของโต้งไม่ว่าจะจับเป็นหรือตาย เมื่อเห็นดังนั้น โต้งจึงต้องหนีไปจากหมู่บ้านนี้ก่อน แล้วค่อยหาโอกาสกลับมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ส่วนศพของพ่อของเขาก็คงต้องปล่อยให้ญาติๆจัดการกันไปก่อน แล้วโต้ง ก็หนีออกจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่ที่อื่นสักพัก ผ่านไปแค่สองเดือนกว่าๆ ความจริงที่ว่าใครคือโจรปล้นฆ่าตัวจริงก็ได้เปิดเผยออกมา คนที่ปล้นและฆ่าเจ้าของบ้านดังกล่าวแท้ที่จริงแล้วคือ ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านและลูกน้อง และคนที่จับโจรตัวจริงได้กลับไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นลูกน้องของลูกชายของผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง นั่นก็เพราะ หนึ่งในลูกน้องของลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน ได้วิ่งไปสารภาพกับตำรวจด้วยตัวเอง ว่าเขากับพวกพวกเป็นคนไปปล้นและฆ่าเจ้าของบ้านเมื่อสองเดือนก่อน และที่เขาต้องวิ่งมาสารภาพนั่นก็คือ ผีกระสือไปคอยหลอกเขาอยู่เกือบทุกคืน จนเขาแทบจะประสาทตายอยู่แล้ว จับผมเถอะคุณตำรวจ ผมยอมถูกจับเสียดีกว่า ที่จะต้องถูกผีกระสือไปหลอกทุกคืน ผีกระสือมันไปหาผมที่บ้านและขู่ว่าถ้าผมไม่มารับสารภาพมันจะตามไปฆ่าผม หลังจากนั้น ทางตำรวจก็ได้สืบไปจนทราบว่า ในแก๊งมีใครร่วมมือบ้าง โต้งกับพ่อจึงพ้นจากข้อกล่าวหาที่ว่าทั้งสองคนเป็นโจรปล้นฆ่า เมื่อโต้งรู้ข่าวว่าตัวเองพ้นจากข้อกล่าวหาแล้ว และคนร้ายตัวจริงก็ถูกจับกุมไปหมดแล้ว เขาจึงกลับมายังหมู่บ้าน ในคืนหนึ่ง โต้งได้พายเรือลัดเลาะริมฝั่งไปเรื่อยๆเพื่อตามหาผีกระสือที่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ตลอดระยะเวลาสองเดือนกว่าๆนี้ เขาไม่เคยลืมกระสือสาวตนนั้นเลย ตอนนี้เขากลับไม่มีความหวาดกลัวในตัวผีกระสือสาวตนนั้นอยู่เลยแม้แต่น้อย เขาเฝ้าแต่พายเรือเพื่อหวังว่าจะได้เห็นดวงไฟของผีกระสือ แต่เหมือนความพยายามของเขาจะเหนื่อยเปล่า เพราะตลอดระยะเวลาสี่ห้าคืนที่ผ่านมานี้ เขากลับไม่เห็นวี่แววของกระสือตนนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็ไม่ได้ละความพยายาม จนกระทั่งเขาเจอเข้ากับดวงไฟที่ส่องแสงวับวาวอยู่ตามริมแม่น้ำที่อยู่เบื้องหน้า เขาจึงออกเดินลัดเลาะไปตามริมฝั่ง และตามจนทัน เขาได้ตะโกนเรียกให้กระสือสาวตนนั้นหยุด และรีบบอกว่าเขามาดี เขาจะมาเพื่อขอบคุณที่ได้ช่วยชีวิตเขาไว้ และตามหลอกหลอนจนคนร้ายตัวจริงถูกจับไป ในที่สุด ดวงใจของกระสือสาวก็ได้บอกชื่อของเธอไปว่า เธอชื่อดวงใจ อพยพมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง หลังจากที่คนในหมู่บ้านนั้นรู้ว่าเธอเป็นกระสือ และเธอได้อาศัยอยู่ในป่าลึกกับพ่อและน้องชาย โดยดวงใจเล่าว่า เธอต้องการเป็นกระสือเพราะช่วยชีวิตยายแก่ที่ใกล้จะตายไว้ โดยไม่รู้ว่ายายแก่คนนั้นเป็นกระสือ ในขณะที่เธอได้นอนหลับไป ยายแก่คนนั้นก็ถ่ายทอดการเป็นกระสือให้กับเธอ และสาบว่าหากมีผู้ชายที่รักเธอจริงและยอมรับตัวตนของเธอได้ จนกระทั่งได้เป็นแม่คน เมื่อนั้นเธอจะเลิกเป็นกระสือโดยถาวร เมื่อโต้งได้ฟังที่ดวงใจเล่าให้ฟัง เขาตัดสินใจว่า เขาพร้อมจะเป็นผู้ชายคนนั้นเอง ขอให้เขาได้มีโอกาสดูแลดวงใจเถิดนะ ตอนนี้เขาไม่มีความหวาดกลัวหรือรังเกียจดวงใจเลย ตรงกันข้ามเขากลับสงสารและเห็นใจ ที่ดวงใจต้องมารับชะตากรรมนี้ เพราะความใจดีมีเมตตาของตัวเองแท้ๆ ตอนแรกดวงใจไม่เชื่อว่าโต้งจะรักและจะยอมรับเธอได้จริงๆ จนกระทั่งโต้งได้แอบตามดวงใจไป จนถึงกระท่อมที่ดวงใจอาศัยอยู่กับพ่อและน้องชาย และเขาก็ได้พิสูจน์ตัวเอง จนดวงใจใจอ่อน และไม่ว่าสุดท้ายแล้ว ดวงใจจะกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมได้จริงตามที่เธอได้บอกกับเขาหรือไม่ แต่โต้งก็สัญญากับตัวเองไว้แล้วว่า เขาจะดูแลกระสือสาวตนนี้ตลอดไป เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากผู้คุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ